ที่ตกชั้นไปอ่ะ เขาชนะตั้งแต่แรกๆเนี่ยแมนยูเนี่ย ลำบากมากแน่นะครับทีนี้ ฟอร์มการเล่นของลูกทีมนะครับรูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมกับเวสต์แฮมว่าอับอาย และหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในฤดูกาลหน้าเขาพร้อมลาออกจากตำแหน่งทันที อาโมริมกล่าวว่า สำหรับผม ความกังวลที่ใหญ่ที่สุดคือความรู้สึกว่าไม่เป็นไร เนี่ยครับเป็นคำที่ง่ายมากผมเองยังพูดเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลอง สร้าง passion ใหม่อะไรประมาณนี้ ไม่ได้ คำว่าไม่เป็นไรเนี่ยนะครับใช้ให้กำลังใจตัวเองได้แต่มันไม่ได้สำหรับรูเบน อาโมริมนะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของเราได้มากนัก นั่นคือปัญหาใหญ่ที่สุดของสโมสรของเราขนาดนี้ เพราะเรากำลังสูญเสียความรู้สึกว่า